บางทีคุณอาจจะเคยเห็นผู้หญิงในภาพนี้ เธอเป็นผู้หญิงที่มีรูปร่างดี ตาโตที่มีประกายความไร้เดียงสา เธอเคยเป็นนางฟ้าที่เคียงข้างคนนับไม่ถ้วนในการหลับไหล แต่ในปลายปี 2023 เธอได้จากโลกนี้ไป กลายเป็นนางฟ้าจริงๆ การเสียชีวิตของเธอเหมือนเม็ดทรายที่ตกลงสู่ทะเลอันกว้างใหญ่ ซึ่งไม่ได้สร้างระลอกคลื่นใดๆ เธอเล็กจนกระทั่งเสียงสุดท้ายที่เธอเปล่งออกมาด้วยชีวิต ก็ไม่มีใครได้ยิน เธอชื่อว่าโยโกมิยะ นานามิ เป็นนักแสดงหนังผู้ใหญ่ชาวญี่ปุ่น ที่ตัดสินใจจบชีวิตตัวเองด้วยโรคซึมเศร้า ชีวิตของเธอถูกหยุดไว้ที่อายุ 21 ปี แม้เธอจะพยายามอย่างเต็มที่ในสังคม แต่ก็ยังไม่สามารถเปลี่ยนแปลงชะตากรรมได้ เรื่องราวของโยโกมิยะ นานามิ สะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรมที่บิดเบี้ยวของญี่ปุ่นที่ทำร้ายผู้หญิง ตัวเลขสัดส่วนของพวกเธอ ถูกระบุไว้อย่างละเอียด ราวกับป้ายราคาสินค้า โซ่อุตสาหกรรมที่บิดเบี้ยวนี้ กลายเป็นฝันร้ายที่ผู้หญิงชาวญี่ปุ่นนับไม่ถ้วน หนีไม่พ้นตลอดชีวิต สวัสดีค่ะทุกคน ที่นี่คือบันทึกพิศวง วันที่ 10 ธันวาคม ปี 2023 มีข่าวที่น่าตกใจในวงการหนังผู้ใหญ่ของญี่ปุ่น นั่นคือโยโกมิยะ นานามิ นักแสดงชื่อดัง ได้เลือกที่จะจบชีวิตตัวเองจากภาวะซึมเศร้า ข่าวร้ายที่มาอย่างไม่ได้ตั้งตัวทำให้แฟนๆหลายคนที่ชื่นชอบเธอช็อกไม่น้อย เพราะที่ผ่านมาบัญชีโซเชียลมีเดียของนานามิ มักแสดงออกถึงความสดใสและร่าเริงอยู่เสมอ แฟนๆที่ไม่อยากจะเชื่อว่านานามิจากไปแล้ว พยายามตามรอยเรื่องราวของเธอในช่วงที่ยังมีชีวิตอยู่ และเมื่อยิ่งค้นหามากขึ้น พวกเขาก็ยิ่งหมดแรง สิ่งที่เริ่มทำให้ผู้คนสนใจ คือข่าวการเสียชีวิตของนานามิ ข้อความแจ้งการเสียชีวิตของนานามิได้รับการประกาศโดยเพื่อนสนิทของเธอ ไม่ใช่พ่อแม่หรือญาติพี่น้อง ใน Twitter หรือ X ไม่ได้ระบุถึงสาเหตุการเสียชีวิตของนานามิ และไม่ได้กล่าวถึงเวลาที่ชัดเจน เพียงแต่บอกว่าเธอได้จากไปเมื่อไม่นานมานี้ และขอให้ทุกคนจดจำเธอตลอดไป ตามหลักแล้ว คนที่ประกาศข่าวการเสียชีวิตของนานามิ ควรจะเป็นพ่อแม่ของเธอไม่ใช่หรือ แต่ทำไมตั้งแต่การเสียชีวิตของนานามิจนถึงตอนนี้ ถึงไม่มีข่าวเกี่ยวกับพ่อแม่ของเธอเลย เมื่อเราได้รู้ประวัติของนานามิ เราจึงเข้าใจว่า แท้จริงแล้วความทุกข์ทั้งหมดของนานามิมาจากพ่อแม่ของเธอ นานามิเกิดในปี 2002 พ่อแม่ของเธอมีทัศนคติที่ให้ความสำคัญกับลูกชายมากกว่าลูกสาว และมักทำร้ายและด่าว่านานามิกับน้องสาวของเธอเสมอ นอกจากนั้น พ่อของเธอยังมีความเชื่ออย่างแรงกล้า ว่าเด็กผู้หญิงไม่ควรได้รับการศึกษา และพยายามไล่พวกเธอออกจากบ้าน บังคับให้ทั้งคู่ลาออกจากโรงเรียนและไปทำงาน แต่เพื่อให้น้องสาวได้เรียนต่อ นานามิที่ยังเรียนอยู่ชั้นมัธยมในวัย 17 ปี จึงเริ่มทำงานพาร์ทไทม์ในร้านเมดคาเฟ่และไนท์คลับ แต่รายได้เพียงเล็กน้อยนี้ ไม่เพียงพอให้พวกเธอทั้งสองคนดำรงชีวิต และเมื่อปี 2021 ได้เกิดการระบาดของโรคโควิด -19 หลายอุตสาหกรรมได้รับผลกระทบอย่างหนัก นานามิในวัย 19 ปี จึงต้องตัดสินใจลาออกจากโรงเรียน และเข้าสู่วงการนักแสดงหนังผู้ใหญ่ในญี่ปุ่น แต่นี่ไม่ใช่ทางที่ง่ายอย่างที่คิด นานามิเปิดตัวครั้งแรกด้วยผลงานที่มียอดขายไม่ดีนัก ทำให้เธอต้องรับภาระหนี้สินมากมาย พ่อแม่ของนานามิมองว่า อาชีพของลูกสาวเป็นเรื่องน่าอับอายอยู่แล้ว แถมเมื่อรู้ว่านานามิมีหนี้สินขนาดนี้ พวกเขาจึงตัดความสัมพันธ์กับเธอทันที ไม่เพียงเท่านั้น พ่อแม่ของนานามิยังใส่ร้ายลูกสาวว่า เธอสูบบุหรี่ตั้งแต่มัธยม ติดผู้ชาย และมีความสัมพันธ์กับแฟนหนุ่มของคนอื่น พ่อแม่พยายามใช้วิธีนี้เตือนน้องสาวให้ออกห่างจากนานามิ แต่เธอก็ไม่ยอมแพ้ เพียง 2 ปีหลังเข้าวงการ นานามิได้ถ่ายทำภาพยนตร์ไปแล้วกว่า 400 เรื่อง เธอได้รับความนิยมอย่างมากจากผู้ชม นอกจากนี้ เมื่ออายุเพียง 20 ปี เธอได้รับรางวัลผลงาน VR ยอดเยี่ยมอันดับหนึ่ง ในช่วงครึ่งปีหลังของปี 2021 และได้รับคำชมจากผู้กำกับชื่อดัง รวมถึงได้บรรลุเป้าหมายในการเป็นที่ยอมรับ แต่นานามิไปถึงจุดสิ้นสุดของเส้นทางนี้ได้ยังไง วันที่ 5 มีนาคมปี 2023 แม่ของมินามิส่งข้อความสุดท้ายถึงมินามิ โดยเขียนว่า เชื่อไหมว่าฉันจะเปิดโปงแก ในมุมมองของมินามิ พ่อแม่ของเธอคงไม่สามารถยอมรับตัวเธอในปัจจุบันได้จนวันตาย บางทีการตัดความสัมพันธ์ อาจเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับทั้งสองฝ่าย ต้นเดือนพฤศจิกายนปี 2023 นานามิโพสต์ข้อความสั้นๆ ว่าลาจากกันแล้ว แฟนๆ เริ่มกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยของเธอ แต่นานามิก็กลับมาเคลื่อนไหวในโซเชียลมีเดียอีกครั้ง เหมือนกับว่า เธอเพิ่งเจอปัญหาทั่วไปในวงการหนังผู้ใหญ่ และตอนนี้ก็แก้ปัญหาได้แล้วทำให้แฟนๆ รู้สึกโล่งใจ แต่ตั้งแต่วันที่ 23 พฤศจิกายน นานามิเริ่มโพสต์เนื้อหาที่มีความหมายมืดมนมากขึ้น ในภาพที่ดูสดใส กลับมาพร้อมกับคำบรรยายที่เต็มไปด้วยความหดหู่ นอกจากนี้ นานามิยังโพสต์ภาพจากมุมสูง โดยมองลงมาจากดาดฟ้าหลายครั้ง จนกระทั่งครั้งสุดท้าย เธอโพสต์ข้อความคล้ายจดหมายลา ฝากถึงแฟนๆ ในโซเชียลมีเดียว่า ขอบคุณทุกคนที่รักฉัน ขอให้ทุกคนมีความสุข ฉันจะอยู่ในใจลึกๆของทุกคนต่อไปนับจากนี้ แต่ก่อนที่แฟนๆ จะส่งข้อความไปถามว่าเกิดอะไรขึ้น ข่าวร้ายก็มาถึง การเสียชีวิตของนานามิทำให้เพื่อนสนิท และแฟนคลับที่รักเธออย่างแท้จริงรู้สึกเจ็บปวดเป็นอย่างมาก จริงๆ แล้วหากมองย้อนกลับไป ทุกอย่างมีสัญญาณให้เห็นมาก่อนแล้ว เช่นไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ที่นานามิเปลี่ยนรูปโปรไฟล์เป็นนางฟ้าที่มีปีก เปลี่ยนชื่อ ID เป็นแม้จะจากไปแล้ว แต่ฉันก็ยังอยากพบเธอ และเปลี่ยนคำอธิบายส่วนตัว เป็นหลังจากเกิดใหม่ ฉันก็อยากพบเธออีกครั้ง หรือหากดูผลงานของนานามิในช่วงหลังๆ จะสังเกตเห็นว่า มือของนานามิเต็มไปด้วยรอยแผล และดวงตาที่เคยสดใสของเธอก็ไร้ชีวิตชีวา เหลือเพียงแต่แววตาที่ไม่มีความรู้สึกอะไรหลงเหลืออยู่ ในตอนจบของผลงานชิ้นหนึ่งของนานามิ เธอดูเหมือนจะกำลังเมาและหลุดบท เธอถามนักแสดงชายว่า รักฉันไหม จะยอมแต่งงานกับฉันไหม นักแสดงชายจึงปลอบเธอด้วยคำว่า ฉันชอบเธอที่สุด แต่เมื่อได้ยินคำนี้ นานามิก็ร้องไห้ขณะกอดหมอน และสุดท้าย เธอก็หันมาทางกล้อง น้ำตาซึม เธอยกแก้วขึ้นมาชนกับผู้ชมในกล้อง และปาแก้วในมือทิ้งเหมือนกำลังโกรธ ทุกอย่างบ่งบอกว่าความคิดที่เสี่ยงว่าอยากจะจากไปของนานามิค่อยๆมากขึ้น แต่ถึงแม้จะขาดความรัก นานามิก็ยังคงมอบความรักทั้งหมดที่เธอมีให้กับคนรอบข้าง ในชีวิตประจำวัน นานามิชอบนักร้องที่ชื่อว่าโอซากิยุตากะมาก เธอมักโพสต์วิดีโอเกี่ยวกับโอซากิยุตากะในบัญชีรองของเธอ และเรียกโอซากิยุตากะว่าเป็นการปลดปล่อยเดียวของเธอ หรือบางครั้งก็บอกว่าตัวเองอยากจะมีชีวิตอยู่ในยุคเดียวกับโอซากิยุตากะ โดยวันที่ 25 เมษายน เป็นวันครบรอบการเสียชีวิตของโอซากิยุตากะ ซึ่งนานามิจะร้องเพลงของโอซากิยุตากะในวันนั้นของทุกปี และไปที่สุสานในชิบูย่าเพื่อวางดอกไม้ให้เขา ถึงเธอจะมีนักร้องที่ชื่นชม แต่คนที่เสียชีวิตไปแล้ว ไม่อาจช่วยเหลือเด็กสาวที่ตกอยู่ในสถานการณ์ลำบากได้ สุดท้ายนานามิก็ยังต้องเผชิญกับเส้นทางที่ไร้ทางออก อาจจะเป็นเพราะสำหรับนานามิ พลังของไอดอลของเธอ ช่วยให้เธอเดินมาได้ไกลกว่าที่คิดไว้ แต่ตอนนี้เธอรู้สึกเหนื่อยล้าเกินไปจนไม่สามารถเดินต่อไปได้อีกแล้ว เมื่อข่าวการเสียชีวิตของนานามิถูกเผยแพร่ออกไป คนที่อดทนไม่ไหวและร้องไห้ก่อน คือเพื่อนสนิทของเธอ และแฟนคลับหญิงที่เคยได้รับจดหมายตอบกลับจากเธอ ความจริงแล้ว เมื่อตอนทำงานในร้านเมดคาเฟ่ เพื่อนสนิทของเธอเคยพยายามจบชีวิตตัวเอง เพราะความกดดันจากงาน และในตอนนั้น นานามิที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้า ก็พยายามช่วยเพื่อนคนนี้อย่างเต็มที่ ทั้งสองคนยังเคยพูดคุยหยอกล้อกัน ว่าจะแลกยาที่ดีที่สุดที่พวกเธอมี ในช่วงที่เพื่อนสนิทต้องเผชิญกับภาวะซึมเศร้า นานามิจะปรับเสียงเรียกเข้าของโทรศัพท์ให้ดังที่สุด เพราะกลัวว่าจะพลาดการขอความช่วยเหลือจากเพื่อน เวลาเขียนจดหมายตอบกลับให้แฟนคลับที่เจอปัญหา นานามิก็เขียนด้วยความอ่อนโยนและความรัก เธอเขียนว่า ถ้าฉันสามารถเป็นโอกาสให้เด็กๆที่เจอปัญหาในชีวิตได้ก็คงจะดี ฉันจะได้เจอเธออีกครั้งตอนที่เกิดใหม่ ฉันชอบทุกคนที่ชอบฉันที่สุดเลย ฉันตื่นเต้นจัง ฉันพยายามที่จะไม่จากไป ดังนั้นเธอต้องพยายามมีชีวิตต่อไปนะ ฉันกับเธอจะได้พบกันบนโลกนี้อีกครั้ง แต่สาวน้อยที่อ่อนโยนและใจดีคนนี้ กลับถูกครอบงำโดยพ่อแม่และสังคม และสุดท้ายต้องเดินเข้าสู่ทางตัน แฟนคลับหลายคนที่รักนานามิ รู้สึกย้อนแย้งในใจ พวกเขาอยากสนับสนุนผลงานของเธอเพื่อให้เธอมีชีวิตที่ดีขึ้น และหวังว่าเธอจะหนีออกจากวงการนี้ได้เร็วๆ โดยที่ไม่รู้เลยว่า นี่เป็นแผนการของนายทุนที่หวังผลกำไร หลังจากการเสียชีวิตของนานามิ บริษัทต้นสังกัดของเธอก็ยังไม่ปล่อยให้มูลค่าครั้งสุดท้ายของเธอหลุดลอยไป พวกเขาจำหน่ายผลงานของเธอหน้าศาลาตั้งศพ และคำอธิบายของผลงานก็ถูกแก้ไข เป็นพระเอกใช้ชีวิตแต่งงานอย่างมีความสุขกับนานามิ แต่เธอเสียชีวิตเพราะโรคร้าย วันหนึ่งพระเอกพบกับผู้หญิงอีกคน ที่ชื่อว่านานามิบนถนน ซึ่งทั้งชื่อ ใบหน้า เสียงและบุคลิกของเธอ เหมือนกับนานามิภรรยาของเขาอย่างกับแกะ ทั้งสองคนจึงเริ่มคบหากัน การกระทำนี้ทำให้แฟนคลับของนานามิจำนวนมากรู้สึกโกรธ และตำหนิบริษัทต้นสังกัดว่าทำสิ่งที่ไร้มนุษยธรรม แต่บริษัทกลับตอบกลับว่า ถ้าเก่งนักก็ไม่ต้องดูผลงานของเรา คำพูดของบริษัททำให้คนส่วนใหญ่ไม่กล้าตอบโต้ เพราะในภูมิภาคเอเชีย อุตสาหกรรมหนังผู้ใหญ่ถูกกฎหมายเฉพาะในญี่ปุ่นและเกาหลีใต้เท่านั้น ทรัพยากรในสองประเทศนี้ถือว่ายังไม่มากพอ ทำให้ปริมาณการผลิตไม่เพียงพอต่อความต้องการของตลาดในเอเชียขนาดใหญ่ ยิ่งไม่ต้องพูดถึงคุณภาพของผลงาน ถ้าจะไม่ดูผลงานจากญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ แล้วผู้คนจะดูจากที่ไหนได้ การตั้งคำถามว่าควรมีอุตสาหกรรมหนังผู้ใหญ่หรือไม่ เป็นประเด็นที่ถกเถียงกันมานาน แต่ผู้คนมักจะมองเห็นเพียงภาพอันสวยงามของนักแสดงหญิงเท่านั้น โดยไม่รู้ว่าเบื้องหลังมีความมืดมนที่น่ากลัวมากแค่ไหนอยู่ ในญี่ปุ่น อุตสาหกรรมหนังผู้ใหญ่ มีประวัติการพัฒนามาเป็นเวลานาน ไม่ว่าจะเป็นไอดอลหญิง นักกีฬาชื่อดัง ลูกสาวตระกูลร่ำรวย หรือเด็กสาวธรรมดาอย่างนานามิ ประตูของอุตสาหกรรมนี้เปิดต้อนรับผู้หญิงทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน ในยุคสมัยเอโดะของญี่ปุ่น ได้เกิดอาชีพมิโกะขึ้นมา ผู้หญิงที่ต้องการเป็นมิโกะจะต้องคงความบริสุทธิ์ไว้ก่อน และผู้ชายที่มีความสัมพันธ์กับมิโกะเชื่อกันว่าจะสามารถสื่อสารกับเทพเจ้าได้ ดังนั้นในสมัยนั้น การขายร่างกายถือเป็นเสมือนการถวายธูปบูชา และเงินที่ได้จากการบูชาส่วนใหญ่ จะเข้ากระเป๋าของทางการ มีเพียงส่วนน้อยที่มิโกะจะได้รับ ด้วยเหตุนี้ ทางการจึงสนับสนุนให้มีการเปิดสถานที่ยูคาคุ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อสถานเริงรมย์ ผู้หญิงในยูคาคุเรียกว่าหญิงเที่ยว โดยคำว่าเที่ยวนี้ หมายถึงการเที่ยวหรือทำให้มีความสุข ความหมายของหญิงเที่ยวจึงไม่ต้องอธิบายให้มากก็คงจะเข้าใจได้ ในสมัยนั้น ญี่ปุ่นมีนักเขียนที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากคนหนึ่ง ชื่อว่าอิคาระไซคาคุ ผลงานที่ได้รับความนิยมมากที่สุดของเขา คือชีวิตของหญิงสาวผู้เปี่ยมไปด้วยความรัก นอกจากนี้ยังมีหญิงสาวเจ้าสำราญทั้งห้าและกระจกเงาแห่งความรักของชายชาตรี ซึ่งเป็นนวนิยายแนวอีโรติก นอกจากนี้ ภาพชุงงะของญี่ปุ่น ยังถูกวาดอย่างมีชีวิตชีวาและสมจริงมาก จะเห็นได้ว่า ญี่ปุ่นโบราณได้เปิดทางให้กับการพัฒนาอุตสาหกรรมหนังผู้ใหญ่ในปัจจุบันอย่างกว้างขวาง และผู้หญิงตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบัน เป็นเหยื่อของวัฒนธรรมที่บิดเบี้ยวนี้ ในสมัยเมจิ ญี่ปุ่นยังสามารถส่งผู้หญิงไปขายตัวในต่างประเทศได้อย่างเปิดเผย และเอาเงินจากแรงงาน และความทุกข์ทรมานของพวกเธอมาเป็นรายได้ แต่ในปัจจุบันเป็นสังคมที่มีอารยธรรมมากขึ้นแล้ว วิธีนี้จึงดูเหมือนจะใช้ไม่ได้ แล้วญี่ปุ่นทำยังไงต่อไป วิธีที่พบได้บ่อยที่สุด คือการเผยแพร่ชีวิตที่ดูเหมือนฝันของนักแสดงหญิงระดับแนวหน้า ในญี่ปุ่นมีสารคดี เกี่ยวกับบุคคลสำคัญในวงการอยู่ไม่น้อย และในวงการหนังผู้ใหญ่ที่มีชื่อเสียงที่สุด คือฮิบิกิ อิจิโจ หรือที่เรียกกันว่า หญิงร้อยล้าน ทำไมถึงเรียกเช่นนี้ เพราะวันเกิดของฮิบิกิ อิจิโจ ตรงกับเดือนกันยายน และทุกครั้งที่ถึงเดือนนี้ ลูกค้าของเธอก็มักจะทุ่มเงินให้เธอมากมาย แค่เดือนเดียวเธอก็สามารถมีรายได้เกิน100 ล้านเยนได้อย่างง่ายดาย เพื่อนร่วมงานของฮิบิกิ อิจิโจก็อยู่ในฐานะที่ดีเช่นกัน ในญี่ปุ่นที่มีทรัพยากรที่ดินจำกัด เธออาศัยอยู่ในคฤหาสน์หรู ที่มีมูลค่า 500 ล้านเยน หรือประมาณ 110 ล้านบาท และภายในบ้านก็เต็มไปด้วยแบรนด์ดังอย่าง Hermes เมื่อเป็นเช่นนี้ นักแสดงหญิงเหล่านี้ถูกสร้างภาพ ให้กลายเป็นตัวอย่างของคนธรรมดาที่ประสบความสำเร็จ โดยในสื่อและการโฆษณาชวนเชื่อทำให้เด็กสาวหลายคนคิดว่า อคติต่อนักแสดงหนังผู้ใหญ่ลดน้อยลงแล้ว หลายคนปรากฏตัวในรายการโทรทัศน์ และมีแฟนคลับจำนวนมาก แต่สิ่งที่เด็กสาวเหล่านี้ไม่เคยคาดคิดคือ ยอดของพีระมิดมีเพียงจุดเล็กๆเท่านั้น ส่วนฐานของพีระมิดถือว่าเป็นอีกโลกหนึ่งเลย โดยภายใต้กับดักของนายทุน พวกเธอไม่เคยคิดว่า ตัวเองจะเป็นหนึ่งในผู้ที่อยู่ที่ฐานของพีระมิด การโฆษณาที่ไม่ตรงกับความเป็นจริง เป็นกลวิธีที่บริษัทหนังผู้ใหญ่ใช้กันเป็นประจำ พวกเขาใช้คำสัญญาว่าจะมีเงินเดือนสูง เพื่อหลอกลวงหญิงสาวที่ไม่มีประสบการณ์ โดยฝังกับดักไว้ในสัญญาปึกหนาและซับซ้อน ใช้ค่าปรับสูงเพื่อผูกมัดพวกเธอไว้ ตอนแรกหญิงสาวส่วนใหญ่ ไม่รู้เนื้อหาของการถ่ายทำ จนกระทั่งถ่ายทำผลงานปกติไปแล้ว1หรือ2เรื่อง พวกเธอจะถูกบังคับให้ถ่ายทำผลงานที่มีเนื้อหารุนแรงมากขึ้น และบางครั้งก็เป็นวิดีโอที่ตอบสนอง ต่อกลุ่มคนที่มีรสนิยมพิเศษ และความผิดปกติทางเพศ หากหญิงสาวเลือกที่จะยกเลิกสัญญา พวกเธอจะต้องเผชิญกับค่าปรับที่สูงลิ่วทำให้ต้องยอมจำนนต่ออำนาจของนายทุน หลายคนคงสงสัยว่าทำไมหญิงสาวเหล่านี้ถึงเข้ามาในวงการนี้ ที่จริงแล้ว สาเหตุหลักก็คือความยากจน ผู้เขียนหนังสือหญิงสาวผู้ยากจนในโตเกียว ได้ใช้เวลา 3 ปี ในการติดตามสัมภาษณ์ผู้หญิงที่อยู่ในชนชั้นล่างของสังคมหลายคน จนสุดท้ายได้พบข้อมูลที่น่าตกใจเข้า โดยหลังจากการระบาดของโรคโควิด-19 สัดส่วนการปลดพนักงานในสังคมญี่ปุ่นที่เป็นผู้หญิง สูงถึง 70% โดยพื้นที่การใช้ชีวิตของผู้หญิงในญี่ปุ่นถือว่าแคบมาก พวกเธอไม่เพียงต้องสละเวลาเพื่อดูแลลูก แต่ยังต้องทำงานอย่างหนักเพื่อหารายได้ ซึ่งในการทำงาน ผู้หญิงมักจะต้องเผชิญกับงานที่มีค่าตอบแทนต่ำ และมีความเข้มข้นสูง ภายใต้เงื่อนไขเช่นนี้ ผู้หญิงหลายคนจึงต้องพึ่งพาอุตสาหกรรมบันเทิงสำหรับผู้ใหญ่เพื่อความอยู่รอด แล้วทำไมพื้นที่การใช้ชีวิตของผู้หญิงในญี่ปุ่นจึงแคบมาก สาเหตุมีหลายประการ เช่นอิทธิพลของวัฒนธรรมที่บิดเบี้ยว ความไม่เท่าเทียมในการกระจายทรัพยากร ความบกพร่องของระบบสังคม และความไม่ใส่ใจของหน่วยงานรัฐบาล แต่ละปัญหาเป็นสิ่งที่ไม่สามารถแก้ไขได้ด้วยคนเพียงคนเดียว หรือแม้แต่กลุ่มคนกลุ่มเดียว ในที่ที่ไม่มีใครมองเห็น ในแต่ละปี มีนักแสดงหญิงที่เลือกจบชีวิตของตัวเองเป็นจำนวนมาก และเด็กผู้หญิงที่อาศัยอยู่ที่ป้ายรถประจำทาง หรือในโรงพยาบาลจิตเวชก็มีให้เห็นได้ทั่วไป สิ่งเหล่านี้ไม่เพียงเป็นการตัดสินใจของแต่ละบุคคล แต่ยังเป็นรอยด่างของวัฒนธรรมญี่ปุ่นด้วย แล้วถ้าพูดกันจริงๆ นักแสดงหญิงในงานนี้ทำอะไรบ้างในชีวิตการทำงาน สำหรับเรื่องนี้ Netflix เคยสร้างสารคดีที่สำรวจเกี่ยวกับอุตสาหกรรมหนังผู้ใหญ่ในญี่ปุ่น ชื่อว่าธุรกิจติดเรทญี่ปุ่น ตอนหนึ่งของรายการ ได้เชิญนักแสดงหญิงชาวญี่ปุ่นที่มีประสบการณ์ 3 คนมาร่วมสนทนา เพื่อเจาะลึกถึงเบื้องหลังของอุตสาหกรรมนี้ โดยนักแสดงหญิง 3 คนนี้ ชื่อว่า โอกุยุนะ ไอซาวะมินามิ และฮามามาโอะ โดยไอซาวะมินามิจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเซเซน คณะอักษรศาสตร์ เอกภาษาอังกฤษ หลังจากบริษัทใช้เวลานาน 1 ปีในการชักชวนเธอ ไอซาวะมินามิ จึงเข้ามาทำงานในวงการหนังผู้ใหญ่ ส่วนโอกุยุนะ วางแผนจะเป็นนักแสดงหนังผู้ใหญ่ตั้งแต่สมัยมัธยม แม้พ่อแม่จะคัดค้านอย่างหนัก แต่เธอก็ยังเชื่อว่า การทำงานด้วยร่างกายของตัวเองเป็นสิ่งที่ดูเท่ และยังสามารถหาเงินมาเลี้ยงดูพ่อแม่ได้ด้วย ส่วนฮามามาโอะถูกแมวมองเจอตอนอายุ 18 ปี และเริ่มถ่ายทำหนังผู้ใหญ่นับตั้งแต่นั้นมา แถมเธอยังได้รับการสนับสนุนจากครอบครัวด้วย ประสบการณ์ของนักแสดงหญิงทั้ง 3 คนนี้ แสดงถึงการปฏิบัติที่แตกต่างกัน ในอุตสาหกรรมหนังผู้ใหญ่ในแต่ละระดับ เช่นไอซาวะมินามิ ที่อยู่ในระดับสูงถูกเรียกว่านักแสดงเฉพาะ ซึ่งต้องถ่ายทำเพียง 1-2 เรื่องต่อเดือน เธอมีรายได้ดีและค่าตัวสูง ขณะที่ฮามามาโอะที่เดบิวต์มา 11 ปี ถ่ายทำภาพยนตร์ไปกว่า 1,000 เรื่อง เมื่อคำนวณแล้ว เท่ากับต้องถ่ายทำทุก 3 วัน โดยไม่มีวันหยุดตลอดทั้งปี ส่วนโยโกมิยะ นานามิ ก็เช่นเดียวกับฮามามาโอะ เธอต้องถ่ายทำภาพยนตร์กว่า 400 เรื่องภายใน 2 ปี โดยสิ่งที่น่ากลัวกว่านั้น คือนานามิคำนวณว่า เธอต้องถ่ายทำทุกๆ 1.8 วัน และทำงานตลอดทั้งปีโดยไม่มีวันหยุด เนื่องจากทั้งสองคนเป็นนักแสดงหญิงประเภทโปรเจกต์เดี่ยว พวกเธอขาดการคุ้มครอง และจำเป็นต้องเพิ่มปริมาณการถ่ายทำอย่างต่อเนื่อง เพื่อแสดงคุณค่าของตัวเอง แต่การประเมินนักแสดงหญิงยังคงต้องพิจารณาจากยอดขาย ถ้านักแสดงหญิงที่อยู่ในระดับล่างของวงการ ไม่สามารถเปิดตลาดได้ พวกเธอก็จะถูกบริษัทต้นสังกัดทิ้ง และไม่มีโอกาสในการถ่ายทำอีกต่อไป ยังมีหญิงสาวอีกคนหนึ่ง ชื่อว่ายามาดะชิโอริ ซึ่งเป็นหนึ่งในบุคคลที่ผู้เขียนหนังสือ หญิงสาวผู้ยากจนในโตเกียว ได้ติดตามสืบค้น ยามาดะชิโอริ มีพ่อที่ถูกปลดออกจากงานในช่วงที่เธออยู่มัธยม ทำให้ฐานะทางครอบครัวลำบากมาก เธอต้องกู้ยืมเงินทุนการศึกษาที่มีดอกเบี้ยสูง เพื่อจะได้เข้าเรียนในมหาวิทยาลัยชื่อดัง ด้วยเหตุนี้ ตั้งแต่ปี 2 เธอจึงเริ่มทำงานที่ร้านเกี่ยวกับอุตสาหกรรมบันเทิง ด้วยใบหน้าที่สวยงาม และรูปร่างที่สมบูรณ์แบบ ยามาดะชิโอริ สามารถหาเงินก้อนแรกในชีวิตได้อย่างรวดเร็ว จนเธอเริ่มรู้สึกยอมรับ และภาคภูมิใจกับงานนี้ หลังจากจบการศึกษา ยามาดะชิโอริตัดสินใจ เป็นนักแสดงหนังผู้ใหญ่ประเภทโปรเจกต์เดี่ยว เพื่อให้จัดการกับหนี้สินได้เร็วขึ้น แต่เมื่อผู้เขียนพบเธออีกครั้ง เธอก็อยู่ในโรงพยาบาลจิตเวชของท้องถิ่นแล้ว โดยเธอต้องพึ่งแอลกอฮอล์และยาเสพติด เพื่อหลีกหนีความจริงในชีวิตประจำวัน เมื่อมาถึงจุดนี้ หลายคนอาจยังคิดว่า งานของนักแสดงหญิงหนังผู้ใหญ่ ก็แค่ถ่ายทำบ่อยและมีการแข่งขันสูง แต่มีหลายอย่างที่ไม่สามารถพูดหน้ากล้องได้ นักเขียนชื่อซูซูกิ ซูซูมิ ซึ่งมาจากตระกูลที่มีชื่อเสียง และจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยโตเกียว ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงระดับโลก เคยทำงานในวงการหนังผู้ใหญ่ และถ่ายทำภาพยนตร์ไปกว่า 100 เรื่อง เธอเล่าว่า เธอเคยถูกจุดยาฆ่าแมลงบนหลัง และถูกแขวนอยู่กลางอากาศ จนขาดออกซิเจนเพราะเปลวเทียน บริษัท AV ชื่อ Bucky Vision Project ก็เคยมีข่าวอื้อฉาวออกมาว่า นักแสดงหญิงถูกแอบวางยาหลอนประสาท จากนั้นก็ถูกทารุณกรรมอย่างโหดร้าย ถึงขั้นอวัยวะภายในได้รับบาดเจ็บ และถูกล่วงละเมิดโดยคนหลายคน ในกฎป่าแห่งชายผู้มีอำนาจ ความเจ็บปวดของนักแสดงหญิง กลายเป็นความตื่นเต้นของพวกเขา นักแสดงหญิงที่มีชื่อเสียง อย่างอิจิมะไอ ก็เลือกจบชีวิตตัวเองเมื่ออายุ 36 ปี โดยก่อนจากไป เธอได้เขียนจดหมายลาตายไปว่า วงการ AV เป็นโลกที่สกปรก ไร้หัวใจ และเป็นโลกที่ตรงเกินไป คุณคิดว่างานที่ใช้ร่างกายแลกมาแบบนี้ จะได้ค่าตอบแทนเท่าไหร่ ในสถานบริการแห่งหนึ่ง มีการกำหนดราคาไว้ดังนี้สำหรับการบริการ 20 นาที เมื่อหักส่วนแบ่งของร้าน และค่าคอมมิชชั่นของมาม่าซังแล้ว เงินที่ถึงมือของคนที่ทำงานจริงๆ อยู่ที่ประมาณ 1,000 บาท ซึ่งฟังดูเหมือนรายได้ดี แต่ต้องไม่ลืมว่า อาชีพนี้ขึ้นอยู่กับโชคเป็นหลัก โชคดีอาจได้เงินเป็นรายชั่วโมง แต่หากโชคไม่เข้าข้าง มันอาจกลายเป็นรายได้ของทั้งสัปดาห์ได้ จากการคาดการณ์แบบไม่เป็นทางการ พบว่ามีผู้หญิงญี่ปุ่นกว่า 300,000 คน ที่ทำงานในอุตสาหกรรมนี้ และแต่ละปี พวกเธอช่วยสร้างรายได้ให้ญี่ปุ่นหลายพันล้าน แต่ยังมีผู้คนอีกมากในอาชีพนี้ ที่มองว่าป้ายรถเมล์หรือตึกโรงพยาบาลจิตเวชคือจุดหมายปลายทางสุดท้าย แล้วเงินเหล่านี้ไปอยู่ที่ไหน ซึ่งคำตอบก็ชัดเจนในตัวเองอยู่แล้ว วันที่ 27 พฤษภาคม ปี 2022 ญี่ปุ่นได้ประกาศกฎหมายที่เกี่ยวข้อง เพื่อคุ้มครองสิทธิของนักแสดงหญิงในวงการหนังผู้ใหญ่ เช่นการกำหนดให้การถ่ายทำต้องเกิดจากความสมัครใจ กำหนดให้มีช่วงเวลาให้พิจารณาสัญญาก่อนการถ่ายทำและในระหว่างการถ่ายทำหากนักแสดงหญิงได้รับบาดเจ็บ ก็สามารถปฏิเสธการถ่ายทำได้ โดยที่บริษัทผู้ผลิตจะต้องรับผิดชอบความเสียหายทั้งหมด กฎหมายนี้ดูเหมือนจะเป็นการคุ้มครองสิทธิของนักแสดงหญิงในวงการหนังผู้ใหญ่ แต่ในความเป็นจริง มันกลับทำให้สภาพแวดล้อมการทำงานของผู้ที่อยู่ชั้นล่างยิ่งแย่ลง ในการปฏิบัติจริง บริษัทจะเลือกเก็บนักแสดงหญิงระดับท็อปที่มีชื่อเสียงไว้เป็นสัญลักษณ์ของบริษัท และจะเซ็นสัญญากับนักแสดงหญิงหน้าใหม่จำนวนมาก จากนั้นก็จะรีดผลประโยชน์จากพวกเธอจนหมด แล้วเปลี่ยนตัวทันที เมื่อเป็นเช่นนี้ นักแสดงหญิงที่ถูกทอดทิ้ง ก็จะต้องหันไปทำงานอุตสาหกรรมบริการ หรือถ่ายทำหนังที่ไม่ได้รับการคุ้มครองตามกฎหมาย ซึ่งการจากไปของโยโกมิยะ นานามิ นับเป็นโศกนาฏกรรมที่น่าเศร้าอย่างยิ่ง และถือเป็นสัญญาณเตือนสำหรับวงการหนังผู้ใหญ่ของญี่ปุ่น มีเด็กสาวหลายคนในญี่ปุ่นที่เหมือนกับนานามิ พวกเธอหนีออกจากครอบครัวเดิมและเข้าสู่สังคม แต่กลับพบกับดักครั้งแล้วครั้งเล่า โดยเบื้องหลังของพวกเธอ คือร่องรอยมลทินที่หลงเหลือจากอดีต มนุษย์พยายามยกระดับตัวเองขึ้นจากสัตว์เดรัจฉาน แต่จนถึงตอนนี้ มนุษย์ยังคงผลักไสเพื่อนมนุษย์ให้กลับไปอยู่ในโลกของสัตว์ บางทีตอนนี้ นานามิอาจได้พบกับไอดอลของเธอ โอซากิยุตากะ ในอีกโลกหนึ่งแล้วก็ได้ หวังว่าในชาติต่อไป เธอจะได้เกิดเป็นเด็กผู้หญิงที่ไร้เดียงสาและมีความสุข ฝันดีนะ นานามิซัง ถ้าชอบเนื้อหาของเรา อย่าลืมกดไลค์และติดตามช่องของเรากันนะคะ ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ